แล้วเขาจะเตรียมหมอนไว้ทำไม
ฮะ
เขาจะเตรียมหมอนไว้ทำไม
นอนนอน
แล้วเขาจะ
เกิดมันเกิดมันทำอะไรกันนอนดีกว่า ขึ้นเรื่อยๆครับเกือบสองเกือบสองหมื่นแล้วหมื่นหกแล้ว เราจะเริ่มเราจะเริ่มเข้าเรื่องกัน
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับเหลือเวลาอีกสองวันยังซื้อบัตรกันทันนะคือบัตรเนี่ย บางคนอาจเอ้ยซื้อบัตรต้องซื้อก่อนกี่วันกี่วันไม่มีนะครับ
อ่า ซื้อได้เลย
สองนะ สองชั่วโมงก่อนก่อนขึ้นก็ได้หนึ่งชั่วโมงก็ได้นาทีเดียวก็ซื้อทัน
ครับ ครับหนึ่งวิก็ได้
หนึ่งวิก็ได้เริ่มไปแล้วห้า
หนึ่งเสี้ยววิก็ได้
ได้หมดเริ่มไปแล้วห้านาที
ได้หมด ครับ
คิดออกเฮ้ยลืมซื้อ
อ่า
ก็ทันครับได้หมดเลยครับ
กลับมา หรือว่าจบไปแล้ว
จบไปแล้วก็ก็ซื้อได้
ก็ยังได้เหรอ
หรือถ้าซื้อแล้วก็ซื้ออีกได้ครับซื้อได้ซื้อได้เรื่อยๆซื้อแล้วซื้ออีกซื้อ
ครับซื้อไปเรื่อยๆเลยครับ ซื้ออีกอ่ะโอเค
ครับรู้เรื่องครับมา
เอาครับ มา โอเค
พี่สองคนอายุกี่ปีครับยี่สิบสองขวบแล้วครับ
หมดอ่ะนี่ไลฟ์อยู่เหรอครับไม่รู้ตัวเลยครับ
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเอาแล้ว
เอาสักทีแบบ
เออเออ เออ
ปวดหลังอ่ะ
ถ้าปวดหลัง
ดูเดี๋ยวไม่มีคนมาดูเป็นซ้อมซ้อมซ้อมดีโชว์ดีไม่มีคนดูก็เท่านั้น
อ่ะ อ่าอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากซื้อบัตรกันด้วยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็แบบว่าเหมือนมาดูกำลังใจไงก่อนซ้อมจะได้มีแรงแบบเออฮึด
อ่าใช่ ครับจะได้ ผมกับวินก็เป็นกำลังใจให้ในการกดซื้อบัตรนะครับ ได้ด้วยเหรอ เราแบบสนับสนุน support support อยู่แล้ว
อ่ะ
สู้ๆนะครับรู้ว่ามันยากแต่ว่า
ครับ
อืมทำได้ผม
ตอน
มันต้องทำ
ทุกคนทำได้ทุกคนทำได้ครับ
ตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่
สองแสนหกครับ
โอ
เฮ้ย
โอ้ย
้
ไม่ใช่ไอจีคุณนะ
เอ้ย แซวแซวอ่ะเรามาชวนเขาเล่นเกมหน่อยไหม
มีด้วยเหรอ
มีเกมด้วยเหรอ
มี
ไม่เห็นทราบเลย
เฮ้ยตีตีใหญ่แล้วตี
อ่ะ เกมก็คือ
ก็คือวาดรูปกลางอากาศและให้ทายให้แฟนๆทายนะครับว่ารูปที่เราวาดเนี่ยเป็นรูปอะไร
เออ แต่ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นเรามีธีมให้วันนี้เป็นธีมผลไม้ครับเราจะวาดเป็นผลไม้ล้วนๆเลย
อ่า
ครับเอ่อแครอทไม่ใช่นะครับแครอทไม่ใช่ผลไม้นะครับ
อะไรอีกที่ไม่ใช่ผลไม้
เอ่อหมู
โอเค
โอเค
เข้าใจได้ อ่ะอันแรก
ใครวาดให้ใครวาด หรือว่าผัดกันไหม
เอออ่ะ
อ่ะพี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะงงเดี๋ยวเขาจะงง
ใครจะ อ่ะ
ได้อ่ะ
อ่ะผมก่อน
น้องวินอาจจะ
เฮ้ย
นี่ดูในกล้องเองยังเดาไม่ถูก
ใช่ไง
แต่วาดใหม่
ไม่แต่มันเป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่คุณดูเดี๋ยวคุณจะอ๋อ
เอาแบบละเอียดละเอียด
แล้วพอคุณรู้คุณจะอ๋อเองว่ามันแบบ
อ๋อ
ยัง วาดก่อน
มีคนทายถูกไหม
มีคนแทน
มีคนบอกส้ม มีคนบอกส้มอยู่
นี่มีคนทายถูกแล้ว
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ถูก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 ได้ได้ได้ยังไงอะครับ
ผมพี่วาด
เขาชื่ออะไรคะ
คนแรกนะครับคือ
คน
หนึ่งเก้าเก้าใช่ป่ะ
ไม่ไม่คนแรกคือนี่เนยน้องเนยเคซีนัสกรนี่ปะ เหมือนจะใช่นะ
เก่งมาก
เก่งมากครับน้องเนยครับเอาไปหนึ่ง อ่ะ
เพลง
เพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้อง
อืม
เป็นน่าจะน่าน่าจะน่าจะประทับใจกันแหละ
น่าจะที่นี่ครั้ง
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟัง
อันนี้คือที่แรกที่เรา
ที่แรก
ใช่
เป็นที่แรกครับคือเพลงนี้จริงๆยังไม่ปล่อยแต่ว่า นำนำ
spoil เหรอ
เออ spoil spoil ให้เพื่อนๆฟังก่อนครับ
ครับ
พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยิ้มน่ารักน่ารักหนึ่งทีให้แคปให้แคปให้แคป
ไปแล้วจ้า
ยัย
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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  เอาไปแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง บ๊ายบายครับ